อยากมีก็ต้องสร้างไม่ต้องมาอ้างว่าบ้านจน
เทศบาลตำบล Huaiyod ขอเชิญประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบล Huaiyod เข้าร่วมเวทีประชาคมเพื่อจัดทำแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ 8 ธันวาคม ชุมชนควนหนังขำ ณ ที่ทำการชุมชนควนหนังขำ วันที่ 12 ธันวาคม ชุมชนถนนแพรก ณ ที่ทำการชุมชนถนนแพรก วันที่ 14 ธันวาคม ชุมชนตาชี ณ ที่ทำการชุมชนตาชี วันที่ 19 ธันวาคม ชุมชนกวนอู ณ ที่ทำการชุมชนกวนอู วันที่ 21 ธันวาคม ชุมชนวัฒนา ณ ที่ทำการชุมชนวัฒนา วันที่ 25 ธันวาคม ชุมชนตลาด Huaiyod ณ ที่ทำการชุมชนตลาด Huaiyod วันที่ 27 ธันวาคม ชุมชนหลังวัด Huaiyod ณ ที่ทำการชุมชนหลังวัด Huaiyod และวันที่ 28 ธันวาคม ชุมชนหน้าวัด Huaiyod ณ ที่ทำการชุมชนหน้าวัด Huaiyod ชาวเทศบาลตำบล Huaiyod พร้อมใจระดมความคิด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วยกันคิด ช่วยกันตัดสินใจ
แค่เพียงเดินหน้าต่อไปให้ขยันตั้งใจอย่าไปท้อ และไม่ต้องงอโชคชะตา